ดีจ้ามื้อนี้จะผมเปลี่ยนสถานที่นะคะสิพามาเบิ่งสะดุ้งน้อยค่ะ ทุกมื้อเบิ่งแต่สะดุ้งใหญ่มื้อนี้มาเบิ่งสะดุ้งน้อยปลาเข็งน้อยนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศค่ะท้ายตาด่างแย่ๆแล้วก็เบื่อแล้วท้ายด่างน้อยๆบาน สะดุ้งปลาเข็งน้อยนะคะ มื้อนี้เพิ่นว่าบ่ได้ปานใดมื้อวานได้หลายกว่านี้เพิ่นว่ามื้อวานถือกว่านี้
ไปสิย้ายไปหมอง
ใจโฮมมาย่านบ่หมานอยู่เด้อเพราะว่า
ไปย้ายไป
นั่นมันบอดมันอยู่เนาะ
ไปสิไปแกะเก้า
เออไปแจกเขามันบอดเนาะ
ไปแกะเก้าดอกไปบ่อยู่ดอกนี้
โอ้ยนั่นเดี๋ยวได้หลายอยู่ตลอด นั่นน่ะค่ะได้หลายอยู่นะคะ เพิ่นว่ามาติ๊กโดนนี่ค่ะปลาสดๆอยู่นี่
เก้าแกนไปตั้งไว้ดี
ที่
มันจะติดเก้าแกนให้มัน แล้วสิไปแกะมาติดให้กัน
มันบ่ทันเข้ามันตื่นน้ำบ่ไหลเนาะมื้อนี้ เอาไปเบิ่งด่างพุ่นค่ะ ไปเบิ่งด่างพุ่นนะคะ ค่ะสิพาไปนะคะสิพาไปเบิ่งสะดุ้งด่างนี่นะคะ สะดุ้งน้อยค่ะ ถ้าสะดุ้งใหญ่หลายก็มาถ่ายสะดุ้งน้อยให้เบิ่งนะคะมื้อนี้ค่ะ อันนี้มันดักจากห่างจักหน้อยนะคะนี่ ค่ะเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮานะคะนี่บ้านคอนสายบ้านยายโฮมนะคะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ แม่สามแล้วเหรอมาแล้วบ่
เออเดี๋ยวนี้ล่ะนี่เดี๋ยว
อืม
มันแดดก็ถือ
มื้อนี้มันมาแดดไปเลยเนาะมื้อวานมันแดดนะแม่เนาะ
น้ำก็แดดเช้า
แต่น้อยก็กำลังแดดมานี่ แดดกำลังมานี่
ปลานี่ปลาใหญ่ปลาขาวสองหาปลาสองหายกย่อนี่ เริ่มยกย่อนี่ มันกระเลี้ยงกระด้าง
บ่แม่นอัน
มันกระดุงใหญ่
บ่แม่นสะดุ้งใหญ่อันนี้ยกยอเล็ก
ยกยอเล็ก
ยกยอน้อยนะคะ อันนี้สำหรับปลาขาวไปหมกเนาะ
จ้ะ
น่ะแม่ไปหมก
ไปเผาก็ได้ตัวใหญ่มันบ่คือซุ่มปลาเล็กน้อย
แม่น อันนี้เป็นคลองน้อยๆคลองปลาน้อยนะคะ
คลองโบราณหอยโบราณ
แม่นอันนี้คลองโบราณนะจ๊ะคลองตั้งสมัยเก่าๆมันจะมีคลองไปน้ำหนีนะคะนี่ค่ะ
ลงไปหนองหาน
แม่อันนี้ลงไปทะเลบ่แดงนะคะเนี่ยอันนี้ก็ลงทะเลบ่แดงคือกันค่ะ เป็นทงไห้ทงนาเด้อจ้ะเพิ่นเห็นว่าบ้านเฮาเพิ่นก็มาอยู่ทงอยู่ท่าเหมือนสุทงนะคะเพิ่นเฮียนเพิ่นนะคะพุ่นนะคะ
มันเป็นลาน
แม่นเหมือนเป็นลานนะคะเพิ่น
ห้องเจ๊กนี่
ห้างไผนี่
เจ๊กไผแมว
โอ้ห้างเสียนะอาเสีย เป็นบ้านตากอากาศเพิ่นนะ
บ้านตากอากาศเพิ่นอยู่นี่ล่ะย่าเขา
อืม
ย่าไผแมวเพิ่นมาที่นี่ค่ะเอาคือว่าตอกให้ตรวจจักบาท
มันตื่นกล้องแม่
มันคือกล้องบอก
มันย่านกล้อง
อ๋อ
<laughs> มันย่านได้ออกกล้อง <laughs> อุ้ยอันนี้บ้านตากอากาศเพิ่นนะคะสะออนเด้อจ้าปานน้อง ปานนั่น
เพิ่นมาซื้อเสียเพิ่นมาซื้อไว้
คอนโดบ้านอาเซียเพิ่นมาสร้างไว้ธงตากอากาศ
เงินบอล เบิ่งมันบอลยุ่มยำยุ่มยำอยู่
มันบ่อนอยู่นี่มันอยู่หัวนี่
มันอยู่ขยะนั่นน่ะ หญ้า
มันอยู่ป่าหญ้ามันบ้านแดดมันออก ป่ามันก็ถือเป็นเวลาเด้อว่ามันสิว่าถือเป็นเวลาเด้อ กำลังแล่นออกไป เงียบสงบดีนะแม่เนาะ หาลุ้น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 
ตัวเดียวก็ไปยังไงนะเป็นหยัง มาคนมา
ว่ามาคนซ่องกล้องมัน
มันจะเข้ากล้อง
<laughs> มันไม่จะเข้ากล้อง ไปถ่ายด่างน้อยกันบ้านแม่
ถ้าทางมากะกลับ มันพ่วมแดดออกมามันยุ่มยำยำนั่นน่ะหุ้มเนาะ
มันกำลังออกจากป่า
หมู่บ้านเราบ่ได้ตั้งอันนั้นยากแข้งเอาแข้งเอา
แต่เมื่อวานนี่เห็น ผู้ใดถ่ายออกมากับป้าปลาเขียงเต็มสะดุ้งสะดุ้งอยู่เมื่อวาน
พุ่นนี่มันบ่อนหมุนไปยุ่นยกทำไม
มันเป็นวันๆนะจ้าบางวันก็มาได้ค่ะ เมื่อวานนี่เป็นมือปลาเข็งน้อยแล้วจ้า นั่นได้อยู่ได้หลายก็อยู่หม่องนี้อยู่ สำหรับผู้มักหมกปลาเข็งนะคะ ยังคงกระทายบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาให้เบิ่งนะจ้าช่วงนี้กระทายตามนี่แหละค่ะ อดใจรอนะจ้าเดี๋ยวเปิดวงกันเดี๋ยวท้ายหมอลำคือเก่าล่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้โฮมเลยค่ะ
เออมากก็สิไปอันแต่งนายเขาต้องมาแลกเขาไล่สด
ที่เข้าไปเป็นโรงละครเนาะ
แต่ส้มพระเอกอัน พระเอกอันแม่นบ่
ข้อยก็ได้เพิ่นละฮะ
เอา 500หานาละ500เอ้ามันยังบ่ได้
มันบอลลงมา
กำลังบ่อนลงมานะจ้าปลากำลังลงค่ะ
เขาเชียงรายมากตอนน้ำไหล
มื้อนี้เจ้าโฮมก็ตั้งใจมาถ่ายสะดุ้งน้อยนะคะแต่ว่ามื้อนี้บ่ปานใดมื้อวานนี่ได้หลายค่ะมื้อวานนี่
มันน้ำไหลแล้วมันเลยนั่น
แม่นน้ำมันเซาตื้นน้ำแล้ว
มันก็ซื้อน้ำแล้วล้างกันเลย
บ่มื้อวานมื้อก่อนนี่น้ำบามันก็ตื้นน้ำอยู่ นี่ค่ะ แต่ว่าซ้ำสิเอาไปหมกไปหยังก็ได้คือเก่าค่ะ แม่น กับซ้ำสิเฮาสิได้หลายแท้ๆก็บ่ปานใดค่ะแต่ว่าซ้ำสิหมกมีค่ะ
หักออกแน่น้อง ดึงไปหักออกหั่นน่ะ ดึงเหล้าไปหันไปหักออกโลดนั่น
มันเป็นหุ่มแม่ เบิ่งไปเรื่อยๆนะจ้ายายโฮมเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศจักหน่อยจั่งค่อยสิลาลงเด้อค่ะ
นี่สร้างไปเฮ็ดเมียนให้อยู่ติมัน
บ่ ข่อยตุข่อยบ่ <laughs> <laughs> เจ้าอยากเห็น อยากหัว
แต่ว่าผัวก็เห็นข่อยเด้อ
เห็นรถตึกสะดุ้งซื่อๆ บ่ได้ไปเที่ยวเนาะ
บ่เห็นเราว่ามื้ออยู่สะพานนั่น เจ้าไปหยังบ่ให้เห็นป้าโฮมไซเจ้าให้ข่อยเห็นแน่แถว อ้าว ข่อยบ่อยากถ่ายแล้วมันอาบน้ำ
เออ เจ้าก็ว่า ว่าเลย <laughs> บ้านเห็นแท้ บอกเราเบิ่งเด้อ นี่คลิปนี่
เราเบิ่งเจ้านี่ก็ได้ เราเป็น FC
บอกเราแน่ว่าช่วงนี้เราบ่ได้ไปนำมัน เราก็หาถ่ายนำบ้านว่าจั่งซี้
เห็นมื้อว่าสะดุ้งเฮาตัวเฒ่าเราจำได้คักนะ
เราบ่ได้ไปอันหมอลำ เราถ่ายนำบ้านนี่ได้ คนเบิ่งซ้ำเราได้ไปว่าจั่งซี้โลด หาเลาะอยู่นำสะดุ้ง <laughs> ฝากขอบคุณเราแน่เด้อ ฝากขอบคุณละไป
ฝากขอบคุณแล้ว
แล้วขอเจ้โฮมฝากขอบคุณเด้อว่าจั่งซี้
เราก็ไล่เราติดตามเจ้าตลอดนะ
อันนี้แฟนเราไปเมืองนอกพุ้นเด้อจ้า เนี่ยเป็น FC เจ้โฮมเด้อค่ะ แฟนเราค่ะ เอาเบิ่งไปเดี๋ยวจักหน่อย อีกจักหน่อยเด้อค่ะ เจ้โฮมถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก่อนเด้อค่ะ เอาขึ้นอีกแล้วค่ะ ก็สิมีปลาเข็งน้อย พอได้หมก
มันสะดุ้งมีแกถือเป็นถือนี่เราลงเราเป็นคู่อยู่ใต้
สะดุ้งอันนี้ประมาณปี
มันเปอะ มันอ้ายมันสิซื้อมาให้อยู่มื้อนี่
มันเป็นอันหมานบ่หมานดีเนาะ
มันเป็นน้ำด่างก็คือแต่
มันเป็นน้ำด่าง มันเป็นผาลาย
ป้า มันคือสะดุ้ง
มันยกตึงตึงเนาะ
เอามันเป็นน้ำมาออกอันนั้นของมันยกละควางมาก
เต้ อันนี้น้ำไหลออกชด อันนี้มันเป็นอมเอาน้ำขึ้นมาเนาะ
กระจานนั่นเครื่องบ้านนี่ เห็นบ่หนูอัน
โอ้ย มาบ่ทันหมู่บ้านเนาะ
เตี้ยกับหูดเอามาเอาข้าวเดียว
มันก็บ่แปลกดอก เพราะว่าคือสะดุ้งใหญ่เฮาน่ะเป็น
มื้อวานนี่บ่ได้มาถ่าย เพราะว่าเจ้าของบ่รู้จักว่าเพิ่นตึกอยู่แถวนี้นะ
แกมาย่อเราได้สะดุ้งละสั้นอยู่นั่น
มื้อนี้ก็บ่หมาน บ่หมานก็ซ่าเถอะค่ะ เบิ่งถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งคือเก่านะคะ อันนี้ก็สิลาลงนะคะ เจ้าของก็เว้าไปว่าเจ้าของก็เซาแล้วแดด <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะ สิออกไปนาค่ะ เจ้าของสิออกไปนานะคะ รอติดตามนะจ้า เจ๊โฮมลำเพลิน Official ฝากกดไลค์กดแชร์
ย่อข้าวเดียวนึงเนี่ยก็ได้เป็นเครื่องถังน้อย เครื่องคู่น้อย
เบิ่งซอยเบิ่งได้เด้อจ้า ถ่ายบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าเศร้า เดี๋ยวไปถ่ายหน้าเวทีหมอลำนะจ้า ขอบคุณมากมายค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ